กินได้ตลอด โอ้ยดีขึ้นเยอะแล้วนี่
ครับเรื่อยๆฮะดีขึ้น ดีขึ้นเยอะดีขึ้น
โอ้ย
90% เลยแหละ
เลอ
โอ้
สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ สุดหล่ออีกเชือกหนึ่งนะคะ ของคุณตา ชื่อพลายขุนแผนนะคะ ที่เป็นช้างป่วยนะคะ ตอนนี้อาการดีมากเลย ดีมากใช่ไหมตา
ดีมากดี 90% เลยแหละ
โอ้ดี 90% เลย
ดีมากดีมาก
เดินเที่ยวได้แล้วด้วย
เดินได้แล้ว
หายแล้ว นี่คุณตาพามาอาบน้ำนะคะ ขัดงา คนเดียวนะคะ เลี้ยงช้าง5 เชือก สนุกมากเลยแต่ละวัน <laughs>
ความลำบากมาเยือนแล้ว
คุณตานะคะ มีช้างพลายอยู่2 เชือกนะคะ คือพ่อ ขุนแผนกับพ่อยอดธงนะคะ2 เชือก
ถอย ถอย
จับได้ทุกเชือกเลย
ถอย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  เฮ้ย อาบหาเขาว่าน้ำเขาไหลแห้งคุ้มเขาเขาว่าคุณ
มื้อนี้
ว่าคุ้มเขาน้ำไหลแห้งเฮ้ยเขาว่า
มื้อนี้ไหลคืออยู่มื้อนี้น้ำ
โอ้ย
เห็นบันไดที่ผู้ใหญ่เอ๊ะไปขึ้นใต้เครื่อง
จากเด้อจากอยู่ไสเด้อนั่น โอ้โหได้นั่น ถามหมู่เขาเบิ่งอ่ะหมู่เด็กน้อยมันใส่แล้วมันเอาไว้ใส่บ่ฮู้
ถามผู้ใดถาม
ก็ได้แหละถามหมู่ค่อยก่อนเบิ่งบ่ฮู้กันเลย
ถามพ่อค้าแล้วก็ว่าบ่เห็นรถแล้วเนาะ
จักมันอยู่ใส่บ่ โอ้ย
นี่นี่บ่
เป็นหยังเหรอ
เอ๊ะเคยห่มบนนั้นมันผูเราไหมมันสังสีมันปิ้วออกเวลาฝนตกนะ
เอา บันไดนั่นก็บ่ฮอดบ่
เคยฮอดพ่อใหญ่บันไดของสร้างนะโอ้ยเคยสร้าง
ถามพ่อก่อนเบิ่งบ่ฮู้กันเลยมันจัก ฮะ
เอา
ดาราอ่อนยายนี่
วันนี้คุณลุงเป็นดาราให้ยายอุ๊ดหน่อยวันนี้ ยายอุ๊ดไม่มีช้างงาเด้เนาะ เห็นหนุ่มหล่อมาอาบน้ำก็ขอถ่ายสักหน่อยนึงอากาศดีขึ้นเยอะแยะเลยดิ อากาศดีขึ้นมากเลย โอ้ยืนนิ่งให้อาบน้ำอย่างดีเลยนะคะ พ่อขุนแผน ดีขึ้นมากแล้ว
ได้คือสิ่งแล้วก็ ไอ้เนี่ยจุ๊บ
ยืนนิ่งมาก
แยก
ยืนนิ่ง นี่
เรียบบนเกียนะแม่โทรบ่อยเคียวยง
รับโทรศัพท์อยู่ น้องช้างก็รอนะคะ ขนาดพี่ควานรับโทรศัพท์เขาก็ยังยืนรอโอ้สุดยอดเลยพ่อขุนแผน หายแล้วนะลูกเนาะเดี๋ยว มีแขกมาจะได้ไปหาสาวๆเดี๋ยวสาวๆจีน
ทุกคนที่ช่วยอาหารขอบคุณทุกคน
เนี่ยคุณตาก็มีแม่ๆนะคะเอา อาหารมาให้น้องช้าง
อาหารมาให้มาเลี้ยงตอนป่วยขอบคุณมาก
ตอนป่วย น้องกินจนเป็นเบาหวานเลย <laughs> ตอนนี้เบาหวานก็ดีขึ้นนะ
เดี๋ยวไอ้รถไอ้แซกอะซื้อแล้วไอ้
ตอนนี้เบาหวานก็ดีแล้วครับทุกอย่างก็ดีเลยนี่คือพ่อขุนแผนนะคะตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
อ่อนได้อยู่ไม่กลัวนะ
90% แล้วคุณตาบอกนะคะ
อมนเนื้อมนหนา
อันนี้ตาก็จะพากลับบ้านแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วหนุ่มหล่อของเรา แต่ต้องมีเชือกนะคะหาเชือกพยุงให้ยืนบ้างนะคะช่วย
เอานายขับที่บอยไม่กูบนโลกนะจึงนายก
ไม่อยากให้นอน นี่พ่อพลายเราจะไปเที่ยวแล้ว เดินเที่ยวนะคะช่วงเช้าๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆของแม่คำแก้วด้วยนะคะ วันนี้พี่ขุนแผนของเราก็ จะไปเดินเที่ยวแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ